สวัสดีพี่น้องถูกาจสวัสดีสวัสดี FC สู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่เนาะหลังจากปีใหม่วันไดนถ่ายคลิปลงพอคลิปพี่น้องเอ้ยลินปีใหม่ซองมือเลยพี่น้องมันอีกกวันที่ซิบหาพอดีเนาะปีใหม่อยู่ฝั่งไทยอาจจะลินตั้งแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านเฮาฮากำมางริน สิบสามสิบสี่สิบห้านะพี่นอ้องดินประมาณปีใหม่จริงๆก,กับประมาณสามหมื่นเนาะแต่อยู่ฟังไทยอาจจะลินจะ่ดนแหละพี่นอ้องเองมือนีห้าสิมาสม,มา่าอี่แม่เนาะพี่นอ้องสม,มา่าเนี่ยผุยอยู่เพื่อนแล้วก็แม่นนองอันเนาะอยู่เพื่อนเ้อกับโบมี่ไพามานะพี่นอ้องเองปีโบมี่ไพามาแต่ประเทศไทย เพื่อนเท่ากับคนบร,รายปัยไนไเดี๋ยวเห็ดบบอันนี้ก็นอนพี่น้องเ็ดคนอิ่นีนแบบ่ยังก็เ็ดน้ามียงน้ำหอม,มนำ้ำงน้พี่น้องตน้มีงปพอบีกำลังเห็ดน,<แ>นั่น้ห้างเ็ดใ่ม เออสกอยมัมมี่ไปกินเดี๋ยวมมี่จะนั่มมี่ะ้พูดม้นำหอมก็ว่าได้อ้นี้เนาะบ่กไดยังไงได้แล้วอ่ะได้เลได้าผสมนิดได้เลายเมียเดี๋ยวไปเอิญเมียคมาอเมียก็ยื้อนี่แหละมาื่อีเียก็จะมนนค่ะมา รถคันว่ากูเซตหนึ่งเล็กกว่เข่งเซ็แม่เปิดนี่แมว่เ็ตมนอ้าตัวนี้เขาเขาใไญโตมั้งเออเออก็ได้ไดยใส่ไายเลยคุณสบายสอเนี่อะคได้อีเม่คุณได้บอมาจะถ่ายก็โอนมาเด้อโอนเอามาเยอีใส่ให้บ้นน้อยว่าเจ้าคะอ่ะเดี๋ยวจปะเยถ่าอีเมลมากว่า ได้ได้ได้เอันนี้อันนี้เงินเจ้าอะไรจุ๊ชาเม่จะพาผ้าลูกแซวเองคันลูกแาวอีไปไปไปน่ามั้งน่ามั้งน่ามั้งเดี๋ยวไปมีมีพวกของนิวด้วอ่าที่โชคคันอีเมยคือไะไนิวนาแต่วะโอ้ซ็ตเวงอนข้าอเบียร์รังอ๋อนิว นุ่นเลยมาดิโอหนุ่นใช่จะอุ่นจะอะไรแค่วันนี้เอาที่แค่เอาน้าแม่ของหางนี่นี่ไปเอาเไปด้านนี้เอลยมามาเอลยมามานั่งแนัคดหัวในเชือกมาเยอะสิต่างก้องว้นหัวเรื่อยๆเรื่อายๆเหดี๋ัวเราไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อน

say vớt à, gì say bón nào? Mọi người mới không? Đúng. Đúng. Thôi đây đây đủ để. cái này. bay sa

อวกอ่าว้อนแยกมเนี่ยไปที่เาปานน้นกันนะอนแมงมาที่เดียวแน่น้อยใส่ใส่พืนมันโมามาก มันอกินเบียร์มันออยู่ชีวิตตัมีกลสูขนาดนี้ขนาดปีใหม่จบการเนี่ยโอ้ยเสาอยู่ที่จังเบียรดูเท่าไหร่เนี่ ดกรจงารองกรจองกอเออออดดือเดหูเด้อถ้าอดหูเด้อถ้อดเป็นูเด้อบายสบาใจเริมอเดปีใหม่เดเดสุสาธุ ช่ไมเออฝอมกันลจะดูอปเอมกันเดดแ่ลน่าเสยดเกอ่ิาเลือไปยเ่าบ่จะได้ไสไม่เข่าว่ลูกมาส้ไม่เข่าขึ้นนองนนีกลอาอังส้นองนไปเกลือหายไปไปเลยเยส้องเอหายเยมึนแล้วมีิ้วนะ ใช่าเนี่ยเป็นยั้มีชอคดีไม่แห้งเลยหม่หม่พากะาแขกันคอสบายใจไหลสบายใจพีเม่ายได้วยเดอนี่ควาซุกคว่ำจะได้ไม่วนีตัวปนี่ค่ะก็อัลบั้เคยมาก่าขอบควหำอรอบควมากเลยนี่อีกขอบคว่อกบบคนเดีวแบขา โอไมเปียนคันก่อนนะกนไปไปะไปงานไร่างนี้โอ้โอ้โอ้อ้้อ้โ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 น้อโอ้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 โออ้่อ้โง้โ้โอ้โอ้อ้โอ้โอมโน้องโอ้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 โน้่อ้โอ้โอ้้อ้โอ้โอ้้โอ้โอ้โอ้นออโอ้ป่อาน้อโอ่้ออ้อ่้้

ใย่นี้อ่ะอใช่เ่ใช่ไ่ใช่ละตงัดไหมด้วยมอนอัน่อตง่ด้แร้วก็ต่นี่แหละต่้ย่้มาคใส่ยุ่นี่ดิสูงเลย่พี่แม่แม่ยังสูงพออีมาส่งพออมถึงก่อน่อัด แม่แม่เรีดบบอยียีขม้าหรือขาม้าขาม้าแ่ขมาขาม้าขันไม้เดขันม้เดกกระโดดเลยบ้า่ดขันม้นมันขันเก่ายงขันีแหน คันใ่ี่หนันใ่เว้ยเออไยีห้ดูันใบอาเรนธรรมดาเอาฟันเอาฟันนั่นแหละแล้วก็แบ่งกันโอ้โชูชูดประยักษ์ราขันกา้ากะเบนใครขันก็มูุแต่มือแม่ก็พอพนักกุ๊กพัตีวมาหายหน่อยแท้้นเดียวพนักกุ๊กมาหาแม่ตัวนี บามานได้ยังมานได้สิยอะเิมือนกัหรอเฮยฮ่าฮ่าาเวเล็เนอราใ่ะห้พ่อดูกค่ากใพ่อดุไหมพ่อพ่อให้น้องอันกับน้องอ้นสุขภาพแข็งแรงด้อมาที่หลักการเลยไดไมาหหพอให้หาเงินได้ด้ออย่าดื้อด้อทรองคมผวอกระเบียด้อเป็นคนดีของสังคมเด้อนี่จะสีหัวที่ เปนนี่ด้ด้วยแม้าวมาแม่ัแงให้ลูกไปเดนๆอตรรทรงดีมาโคเอามเดี๋ยวจะเือเออเอาด่างเอรี่มีแเมนเอออยู่ดีให้ลูกอันซุปกระเพราแกงเดือคันอามากใคปเอคันเลูกอานลูกอ้นุะเาแกงโอใช่หน่อยตะกีเที่ใส่มามาอนเถอมาอนมาอน

แอ่อาสอ่สุเองะเนีอเอออาดบตันตเมยจะล่ th ้าวแออังานุตันตถูกก่อนถูกพอก็เมยก่อนไปี่ไถูกดีดเขาไปถูกอนอันอ

ก็อะไรพี่น้องไปดิ <วะ S 1> เด<อ>ี๋ยวอะไรกูจีบพี่เมียนทั้อะไรลน้องพี่น้องก็เลยก็จีลิปนี้ก็สิมีเที่พี่แยงสาม,มีเนาะก็มาสมมาพี่พ่ออีเมลแล้วก็พอดีว่าสบายดีปีใหม่น้องพี่น้องขอไว้พรให้ทุกคนเนาะปีใหม่น,หนี้ลินปีใหม่ให้มวลพี่น้องแล้วก็เดินทางก็ไปไซมาไซก็ขอให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเดินทางปลอดภัย ใช่พี่น้อง FC ทุกคนนะนรองมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ทิขอตอตลาไปก่อนพี่น้อง,งเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสยดี